ฮัลโหลไฮไฮสบายดีทุกคนสวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็สิเป็นเหมือนที่ว่าสะพานสิไหักลับ้นา,บบานแล้วเนาะเบิดเวลาไปเล่นไปเที่ยวแล้วสะพานก็สิกลับเมื่อบานไปหางานเฮ็ดไปหาเหลี้ยงลูกเนาะเฮ็ดนาที่ของตัวเองแต่ว่าตื่นเช้ามาเมือนี่นอนลงมากินข้าวอยู่โรงแรมก็คือว่าเห็นข่าวเขา,ขาประกาศ่าสภา,า,าประกาศเปรปรวนนะนะ้วก็สะพานก็นถือมีกเลิกอันรถไฟที่ว่าสิเมื่อบานนํา ถึงจะาโฮว่าไอ้รถไฟที่ว่าความไหว้สูงฮะนะที่ว่าเสาผ่านใส่ประจำฮะมั่นขึ้นกับสภาพอากาศเนาะทานสภาพอากาศเปรปวนที่บ่าว่าลมแห้งพ้นแห้งสินะเขาก็สินยกเลิก่าเทียวรถไฟแล้วก็ หรือว่าดีเล์ไปใช่นหเมื่อก่อนคือแบบจองตัวรถไฟไปแล้วไล่แล้วบันนี้เขาก็มายกเลิกกระจองใหม่จองใหม่กระึงยกเลิกอีกเป็นครั้งที่สองสรุปว่าบบมีรถไฟแต่มันก็มีรถที่ว่าเขาเอิรนบาบาคาเนาะที่ว่าเขานั่งรถไปกับเขาห็นนะที่ว่าเขาจะไปเมืองเดียวกันกับเขาใช่นนะเขาก็มิแต่ซอยคาน้ำมันขเขาิช่นะะแต่ว่าแฟนเส้าผานนี่ยโหายไปเนาะเพ่นก็เลยแบบขับรถมาส่งเอง จากปารีสมาบานเจ้าพันในกาสี่สมงเนาะแล้วแฟนของสะพาันกะสิกับไปบานเพิ่นเองหันกับแปวสมงเนาะรวมเป็นชิบสองสมงที่ว่าแฟนของสะพานสขับรดในมือนี้เพิ่นถามสะพานว่าเออเมื่อบานเพิ่นเองบอสหายสจาพันหนะเมื่อน้ำเพลินอ่ะนะเมื่อบานเพิ่นเมือ่อยู่บานเพิ่นจาก มาซองซ้ำเหมือจังมากม่อย่างสินะจังกับบานตัวเองเพราะว่าสภาพอากาศแถวบ้านแฟนนะ่ะคือโบเป็นยังเนาะจากปารีสก็บโบเป็นยังแต่พ่อเลื่อมเขาเขตที่ว่สาสะพานอยู่คะเนาะก็คือแบบตามที่เห็นเลยเลื่อมแบบว่าฝนตกนักก็เลยบอกว่าโบาไปหรอสิกับบานนะัสินะเพื่อนก็เลยมาส่งเนาะเพราะว่สาสะพาน,นจอนดรถไว้สองอาทิตย์แล้วสะพานเจอไอ้กระดาษ วางไว้หน้ากระจกคิดว่าเป็นใบสั่งแยงแท้ๆแท้ๆเป็นใบประกาศหันประกาศอีนะเขาขายของเขามา,าวางไว้ดีตาบโบเจอใบสั่งบ่เขาหายจอดแต่เจ็ดวันสะพันไปเป็นสิบกว่าหมือไม่เป็นเร we, will, uh, we you want to check the pressure yeah สะพันหายแฟนเสียไปไรนคินนองอ่ารอหายเพราะว่ามันอยากเก่าแล้วนะวแฟนบอกว่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิจองอันนั้นให้ จองห่านเปลี่ยนเปลี่ยนหล่อต้องเปลี่ยนหล่อนะซองซองหล่อแต่ตอนนี้เส้นกาซีเป่ายางให้นะคะพอจอดไปโดนต้องเช็คก่อนแล้วเช็กกัน ได้รับอ่าร่มใน,นยางมันจะมีบล็อกคอิวค้งพวกมาไล่ของรถ Automatically. Hey? My car, you mean? Uh -huh. yeah, yeah, It's automatic. When I open the door, the car stop. No brake. It, um, the brake. The brake. It's an automatic gearbox. Uh -huh. the, so, no need. ขอบหล่อเพราะว่าตอนชวันขับรถใหม่ๆใดบก็คีมใหม่ๆไอที่ขอบหล่อเนี่ยออกเบิดเพราะว่าแทนท้ากับบอดีไทกับขอบกับแพงโอ้ขอบข้างเลยนะมันที่เอกเนืออันเดียวซีหล่อไม่เนืออันเดียวแฟนะวันอจะสิกลับเลยเพิ่์นสิไปหักลูกสาวเพิ่์นที่จริงลูกสาวให้ไปหักจนแต่หามอง หาโมงแรกแต่ว่าคุณจะไปหอดแปดโมงแรกคุณจะบอกลูกสา,วสาสบว่าฉันจะไปสายประมาณนั้นนะขับรถมาสี่ชั่วโมงครึ่งขับต่อไปอีกแปดแปดชั่วโมงกุ๊ดกดอ่ะเด็ค่ะทุกคนกลับบ้านกันแล้วพันไปอยู่ซิบกว่าเหมือนเกือบส,สองอาทิตย์เนาะจอดรถดป้าไปเนี่ย ลูกรักรูปรักของแม่คิส <laughs> s k i ้ s เลียววอมก่อนรูป <laughs> รักของแม่นะเนี่ยมุ่นมอละลกแต่แบบใจดีกับสะพานแห่งรถคันนี้ต้องให้แบบอ,อันอยูไรแต่ก็ยีงแบบสตาร์ติดตลอดนะทุกคน สาพัน์ไปไทยเป็นเดือนจอดปลาไหลก่ะกลับมาก็จอดสตาร์ตติดขงังแรกด้วยใจดีกับฉันมากขอบคุณนะว่อมกดจักน้อยนึงสาพัน์ต้องกลับเมื่อฮือนนะกะเมื่อเอาอันใบหมอ้อใบสั่งหมอ้อเข่าไปในคลินิกเพื่อไปกรอกประวัติเข้าสิสอบทามประวัตินะเพราะว่าสาพัน์มีอ่าอ่าเฮ็ดยีเอเอ็ม เหมอนอยงสกแกนนะแม่ทุกคนสกแกนบาร์สะมันแบบเจ็บตลอดบ่เซาอ์หนนะแบบพ้อโยค้องหันเออเด็กๆน้อยๆก็ก็กหูซื้อว่ามันแบบมันเครื่องนะทุกคนหูซื้อวันบ่หายแยาจะถือว่อนี่มันสชเขาปีเลีวเดือนท่านว่าเนี่ยเขาปีหนึ่งที่ว่าสะพันเป็นเนี่ยมันก็อาการมันคือเก่านะสะพันอ่หมอหนัดตักเกท่ายเดือนะมอ,อาหายหายใบอนมามะนะทุกคนหายใบสั่งไป ไปสกแกนแต่บอลสกแกนนะ่ะนนัดประมาณหาหกเดือนผลออกมางนี้ยชพันลาะมาอันนี้แต่ว่ามันโมเป็นเคสเล่งล้วนนะนะแต่เขาก็ยังเจ็บหานะทุกคนตอนแรกๆที่มาอยู่ฝรั่งเศสนะ่ะได้ยินเขาบอกว่าถาหมอแบบลร้เดือนนะถาแบบถาไปหาหมอรนะตรงล่อตรงน,น,นี้เป็นไร้ไร้เดือนช็อปันแบบมันโมเม่เหนหรอกมันแบบพิษปกติมันแบบพิษปกต,มบบปกติมันต้องมียังพิษอ่าแต่ว่า มาบ,บ่เขาใจยังจัอย่างหันนะเจ้ันธมั่อาจะถ่าโดนขนาดนั้นพออยู่ไปโดนโดนมากนะเขาใจแล้วว่าโอ้ยมันถ่าโดนขนาดนี้ได้ตีมันเป็นอียังที่เดืออ่าเกินเกินจริงๆริงมิทุกคนไอ้ระบบชาธารนสุกอยู่นี่่ะหาหมอกัะยางถ่ะนี่หมอหมอที่เจ้าพันธ่นะแบบว่าอยู่ในสังกัดของเขาหันนะเวลาเจ็บป,ป่วยยังก็ไปหาหมอคนนี้นี่เขาเถาแล้วนนาะจากกระเกษียนไม่ไหวนี่ ทากระเซียนแล้วเขา้องหาหมอคนใหม่เขาเอื่นหมอบาทน,นะหมอประจําตัวของเขานะถ้าเข้ากระเซียน,นไปหาหมอคนอื่นเขาก็ะเบียดหาพอเดะแบบมันเต็มนะเขาเขามอาีอ่าคนไข่ประจําของเขาเอยู่แล้วนะเขาก็บ่อยรหาเป็นอยังที่แบบเกินมากไปดูรักเมื่อไรเขาโดนไลฟ์อาทิตย์เป็น ก็ไปเอาใบอันนั้นเดี๋กวก,บ,กบมาใหม่กลกบมาเมืองนี่แหละก็ไปเอาใบสั่งหมอแล้วก็ไปกรอกประวัติกรอกประวัติเพื่อจะเหตุสแก,กนเนี่ยสะพันหดลืหล้หอมือว่ามือได้สแก,กนเขาโทรมาถ,ถามอ่ะยังสิย่งสี่อันนั้นอยู่บ่ยังสีส่สแกนอยู่บ่กบอกสแกนสแก,กนก็บอกให้กรอกประวัติอันนั้นออนไลน์ท่านอีเมลส่ง เขาบอกส่งอีเมลมาห้ให้ไปให้กองก็วัดคือบ,บอกกอกสะพันนวมันบอเห็นอีเมลวหที่จริงมันกอกท่านอีเมลก็ไดกอกออนไลน์แต่มันบอเห็นนะสะพันด้วยสิไปเอาใบสั่งมอแล้วก็ไปหาเขาไปกรอกอยู่อันนั้นอยู่คีนิเลยกินข้าวจะเช้าคนในตอนนี้ หยดอยู่ปัม่มอยู่ปั่มนะ้ำมันลงไปเบืงอนงะอาหารแบบมันมีแต่อาหารสลั่งแบบโอ้ยเลี่ยมเบิ่งอะไรกับแบบมันสองอาทิตย์นะที่แบบไปแบบว่ากินาอาหารสลั่งตลอดนะมันก็ได้เป็นเบืเ่อจ่ฝึกเบื่อยากยังแต่หิวแต่บบนนนนะกับพุชเจ๊ไงเบ่อยากินยังนะเมื่อหอนท่นึ่งพเจ๊สิกิน,น่ยังคือเกา่า